คำนับสสก่อน คือผมคิดว่าเมื่อผมให้เกียรติเขาเนี่ย เขาก็ควรให้เกียรติผม ผมก็คิดอย่างนั้น นะแล้วผมก็ทำหน้าที่แบบแบบคนมีเกียรติอ่ะ อ่าเราทำตัวให้มีเกียรตินะฮะเพราะฉะนั้น ก็ไม่ไม่มันก็ไม่น่าเกลียดเพราะไม่น่าเกลียดมันก็ไม่มีอะไรที่เขาจะมาเกลียดเราถูกไหมครับมันเราเราก็คิดบนพื้นฐานตรงนี้นะก็ไม่มีอะไรคุณวรวิทย์
พอเขาให้เกียรติพอเราให้เกียรติเขาก่อน
ครับ
เขาก็ให้เกียรติเรากลับ
ใช่
การทำงานแม้ว่าจะอายุสามสิบแปดตอนนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ราบรื่นดี
ครับ บางคนก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมนะฮะเวลาพูดพูดบอก อย่างเราบอกว่านี่นี่คุณ คุณพูดมาพอแล้วนะครับท่านประธานครับผมขอพูดมันกันสุดท้ายนะขอสุดท้าย สุดท้ายเขาพูดพูดพูดไป พูดพอเราจะทวงก็บอก สุดท้ายนี้นะ
สุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้ายละผมก็เลยถามเอ๊ะเดี๋ยวคุณหยุดก่อน
เออ
สุดท้ายของคุณมันเหมือนสุดท้ายของชาวบ้านไหม
เออ
สุดท้ายของชาวบ้านพอจบแล้วคือจบเลยนะ คุณจะลืมนะว่าเราประชุมเนี่ยประชาชนก็ฟังถ่ายทอดอยู่ พอคุณบอกว่าสุดท้ายแล้วยังมีไม่จบเนี่ยชาวบ้านจะสงสัยเนาะเอ๊ะสุดท้ายคุณกับสุดท้ายชาวบ้านมันไม่ตรงกันเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณยืนยันได้ไหมว่าสุดท้ายคุณกับสุดท้ายชาวบ้านเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันคุณนั่งได้แล้ว โอเคเขาก็นั่ง
แม้ว่าคนนั้นจะอาวุโสกว่าท่านก็ตาม
ครับ
ถ้าถึงเวลาต้องคุมกฎ
ครับ
ต้องเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับในการประชุมก็ต้องว่าไปตามนั้น
ครับ ก็ต้องว่าไปตามกฎ
ท่านอุทัยก็เป็นประธานสภาจนสุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ครับ
ใช่ไหมครับและหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ยุคประชาธิปไตยครึ่งใบมา
ครับ
พลเอกเกรียงศักดิ์พลเอกเปรมยาวนานนะครับ
ใช่ ครับ
มาอีกยุคหนึ่งที่ท่านจะเป็นประธานสภาจากพรรคที่มีสามเสียง ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับพรรคก้าวหน้า
อ๋อตอนนั้นผมออกจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วนะฮะ
ครับ
มาตั้งพรรคก้าวหน้าที่ออกก็เพราะว่า เรายืนยันมาตลอดว่านายกต้องมาจากเลือกตั้ง แล้วอยู่ๆเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ไปเอาพลเอกเปรมมาเป็น เป็นนายกนะโดยที่พลเอกเปรมไม่ไม่ได้มาจากเลือกตั้งตอนนั้น พลเอกถนัดอะไร
ถนัดคอมัน
พรรคนั้นเป็นเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็แข่งกับผมนี่แหละ
ครับ
นะฮะผมแพ้ผมแพ้ถนัดนะฮะ แต่ว่าเขาไปเอาพลเอกเปรมมาเนี่ยผมก็เลยออกซึ่งคนในพรรคบางคนก็ไปกระซิบกระซาบว่าเนี่ยผมออกเพราะแพ้เลือกตั้งพรรคหัวหน้าพรรคจริงอะ ผมออกเพราะพวกคุณไม่จริงบอกว่าจะเอาคนมาจากเลือกตั้งอยู่ๆคุณก็เอาคนที่ไม่มาจากเลือกตั้งผมเป็นเฉยเลยอย่างเงี้ยผมว่าเอ๊ะอย่างนี้อยู่ด้วยกันลำบากผมก็เลยไปตั้งพรรคก้าวหน้านะฮะพรรคก้าวหน้าพอตั้งพรรคก้าวหน้ามา เลือกเลือกตั้งเสร็จผมได้แค่สามเสียง
ครับ ตอนนั้นปีอะไรครับเลือกตั้งรอบไหนครับท่านอุทัย
รอบ รอบ รอบหลังจากสิบสี่ตุลาแล้วอ่ะแล้วเกรียงศักดิ์เข้ามายึดอำนาจ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ
สองหนึ่งนะ
อ่าฉบับสองหนึ่งที่นายกไม่ได้มาจากเลือกตั้งนะฮะเป็นได้เพราะ
ครับ สวเลือกนายกได้อ่าตอนนั้น
เกรียงศักดิ์ก็จะได้เป็นเป็นนายกเนี่ยก็ ไอเนี้ยตอนนั้นท่านมีชัยเป็นเลขา คนเป็นแม่งานคือมาจาก เลขากรรมการกิจสดรสมภพนะ มีชัยก็จบจากนอกมาใหม่ๆท่านมีชัยเนี่ยเขาเป็นเลขาเขาเขาคงซึมซับนะตำราเนี้ยนะมามาใช้จนรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยนะครับ
มาถึงหกศูนย์จากสองหนึ่ง สวเลือกนายกได้เลยนะ
ครับเขาซึม
เออ
ซึมซับมา
ท่านท่านก็ไปทำพรรคก้าวหน้า
ทำพรรคก้าวหน้า
เพราะว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางของประชาธิปัตย์แล้วและทำไมถึงได้มาเป็นประธานสภา
ครับ ก็พอดี
ทั้งที่พรรคก้าวหน้าได้มาสามเสียง
ได้มาสามเสียงบังเอิญท่าน ท่านประมาณเนี่ยนะฮะรวบรวมเสียงได้
ครับ
จะเป็นนายกนะเขาเป็นนายกเนี่ย เขาก็ดูว่าเอ๊ะถ้าสภาวุ่นวายเนี่ยนะฮะ คนเป็นรัฐบาลก็นั่งก้นไม่ติดเก้าอี้เหมือนกันนะ เขาก็คงดูกันในพรรคกันนะว่า คนในพรรคก็ยังเป็นอยู่แต่ประชุมแล้วนะ พิจารณาไปพิจารณามาเอ๊ะเอานายอุทัยมาเป็นดีกว่า
อ๋อ
สภาจะได้เรียบร้อยนะจะได้คุมสภาอยู่แล้วก็รัฐบาลจะได้ บริหารงานราบรื่น
ครับ
บริหารงานที่เกี่ยวข้องกับสภาได้ราบรื่นเรื่องมีอยู่แค่นี้ นะเขา
ท่านท่านประมาณหัวหน้าพรรคชาติไทยตอนนั้น
ครับ
ท่านก็พยายามจะฟอร์มรัฐบาลแต่สุดท้ายก็ยังยังยังไปหนุนพลเอกเปรม
พร้อมเรียบร้อยแล้ว
ให้เป็นนายกอยู่นะ
ไม่ใช่เขาจะเป็นเอง
เขาจะเป็นเองก่อน
เป็นเองก่อนฟังให้ดีนะฮะ
อ่า อ่า
เรียบร้อยแล้วอ่ะเป็นแน่นอนแล้วต้องโทรถึงผมตอนสี่โมงเย็น
อ่า ถึงให้มาช่วยเป็นประธานสภารัฐบาลของท่าน
ครับผมถาม ครับ
อ่า
บอกว่าท่านประธานผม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 เป็นอดีตประธานสภาเนี่ยใช่ไหมท่านก็เรียกผมท่านประธานทางพรรคประชุมแล้วนะอยากเชิญท่านมาเป็นประธานสภาผมถามเอ้า แล้วใครจะเป็นนายกอ่ะ เขาบอกผมเอง
ท่านประมาณบอกจะเป็นเอง
อ่าอ่าเพราะท่านโทรศัพท์เนี่ยผมตอนนั้นผมอยู่ชลบุรี
ครับ
บอกว่าผมเองแสดงว่าท่านก็มีเสียงข้างมากนี่ท่านบอกใช่ท่านมากอยู่แล้วอ่ะหรือเอาผมไปรวมแล้วจึงมากท่านบอกท่านมากอยู่แล้ว ถ้าไม่มากพอเอาผมไปรวมผมไม่เอานะผมบอก อ่าผมไม่เอาท่านบอกมากอยู่แล้วท่านถามว่าผมถามว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงมากอยู่แล้วบอกวันประชุม ไปนับมาเลยนะผมบอกถ้างั้นวันประชุมผมไม่นั่งฝ่ายท่านนะเขาบอกตามสบาย นี่คือตอนสี่โมงเย็นพอสองทุ่มท่านบุญยิ่งนันทาภิวัฒน์โทรถึงผม นะบอกว่า น้องไทย ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์อาจารย์คึกฤทธิ์ ให้พี่มาเชิญน้องอ่ะนะไปร่วมรัฐบาลให้เป็นรองประธานสภามีท่านบุญเท่งเป็นประธานสภา น้องจะไปไหมผมบอกอ้อพี่โทรมากันเดียวผมขอปรึกษาหน่อยตอนสี่โมงเย็นน่ะประมาณโทรถึงผม นะให้ไปเป็นประธานสภาแล้วก็ชนะด้วยสองทุ่มพี่โทรมาให้ไปเป็นรองประธานสภาและแพ้ด้วยผมจะเอาฝ่ายไหนดีพี่
คือตอนนั้นอาจารย์คึกฤทธิ์หัวหน้าพรรคกิจสังคม
ใช่
ก็พยายามจะตั้งรัฐบาล
อ่า
ท่านประมาณหัวหน้าพรรคชาติไทยก็พยายามจะฟอร์ม
อ่า
รัฐบาลเหมือนกัน
อ่าฮะ
ต่างคนต่างก็โทรมาท่านอุทัยสนใจตรงนี้ไหมรองประธานอีกคนนึงบอกให้เป็นประธาน
อ่าอ่า อ่า อ่า
และสุดท้ายจบยังไงฮะ
ผมจะบอกเอ้าจริงเหรอจริงมางั้นน้องเอาทางนู้นไปเลยมา
เออ อยู่กับท่านประมาณไปเลย
ถ้ามามาเลยพอทางคึกฤทธิ์รู้ใช่ไหมเขาคงจะไประดมพลนะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากคุยแล้วรุ่งขึ้นก็มีการประชุมสภาถูกไหมฮะ ยกแรกก็ต้องเลือกประธานสภาก่อน
อ่าใช่
ยกแรกก็เลือกผมก็แข่งกับท่านบุญเท่ง ผมก็ชนะเป็นประธานสภา พอได้ประธานสภาปั๊บยกต่อไปก็ต้องเลือกนายกถูกไหมฮะ
ครับ
ตอนเลือกนายกนี่แหละก็มาเกิดสมัยนั้นก็เรียกมีงูเห่าแล้วตอนนะก็มีคุณนี่แหละคุณอะไรปากน้ำนี่นะเป็นเป็นตัวตั้งตัวตี
คุณวัฒนาอ่า
วัฒนาส่วนหนึ่งละชื่อเสียงดังหน่อยเป็นตัวตั้งตีก็มาอยู่กับทางฝ่ายคึกฤทธิ์ไปปัดก็ไปอยู่ด้วยต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
ก็เลย โหวต
ชาติไทยชาติไทยเลย
โหวตโหวตกันถ้าไทยได้แพ้
อ๋อ
แพ้ปั๊บผมเลยเป็นเป็นเหมือน ประธานสภาของฝ่ายค้าน
เพราะว่าเราคิดว่าชาติไทยจะเป็นฝ่ายตั้งรัฐบาลได้
ใช่
ท่านประมาณจะขึ้นเป็นนายกแทนปรากฏว่าเลือกประธานไปแล้วก็เป็นไปตามข้อตกลง
ใช่ ใช่
แต่ตอนจะเลือกนายกเนี่ยเขาไปสลับขั้วมีงูหงงูเห่าประชาธิปัตย์ไปรวมกิจสังคม
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ ครับ
ชาติไทยจากเดิมเลยกลายมาเป็นฝ่ายค้าน
ครับเสียงครับ
ส่วนกิจสังคมประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลและไป
ครับเอาพลเอกเปรมอ่าเสนอพลเอกเปรม
พลเอกเปรม พรรคก้าวหน้าตอนนั้นสามเสียง
ครับ
ก็เป็นประธานแต่สถานะในสภานี่ถือว่าอยู่ฝ่ายค้าน
ครับ ครับ
แต่ก็ทำหน้าที่ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็ต้องเป็นกลาง
ครับครับ
อยู่แล้วเออท่านผมผมชวนท่านคุยทั้งสองประเด็นนะครับว่าเป็นประธานสภาอายุน้อยกับประธานประธานสภาจากพรรคที่มีแค่สามเสียงเนี่ยตกลงมันเป็นสูตรสำเร็จในทางการเมืองไหมว่าประธานสภาควรจะมาจากพรรคไหนอันนี้กำลังจะโยงเข้าประเด็นปัจจุบันและที่ก้าวไกลเพื่อไทยเขากำลังเถียงกันอยู่ครับเนี่ย
อ๋อถ้าคุณถามประเด็นนี้นะผมก็ต้องเรียนตอบ ตามประเพณีหรือตามทางการเมืองที่ทั่วโลกเขาทำกันนะนะผมใช้คำว่า ทั้งโลกอะนะคนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ย ถ้ามีสภาเนี่ยเขาต้องเอาคนที่อยู่ในพรรคเขาหรือพวกเขาเนี่ยแหละมาเป็นประธานสภา เมืองไทยก็เหมือนกันตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมานะคนมีอำนาจก็เอาคนทั้งตัวมาเป็นประธานสภา จะมี จะมีไม่เอามาบ้าง ก็สมัยหนึ่งที่ที่ผมเป็นอย่างที่เราให้ฟังเอาสามเสียงนั่นนะนะฮะเพราะว่าเขาดูแล้วว่าฝ่ายค้านแข็งอ่ะเขาก็อยากได้ประธานสภาแข็งๆอ่ะนะฮะเขาก็เผชิญเอาแต่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องของสภานะซึ่งผมก็หวงแหนดูแล้วเรื่องสภาเนี่ยนะผมก็เลยรับนะ
สามเสียงอ่า
รับแล้วต่อมาก็เนี่ยมีอีกครั้งก็คือท่านนายกจวนนี่แหละ
ครับ
นะฮะไปร่วม ไปร่วมกับ รัฐบาลเนี่ยเพื่อเพื่อเอาให้เมืองไทยมีรัฐบาลไว้เนี่ยนะ
พลังประชารัฐครับ
อืมก็ ได้เป็น ประธานสภาก็เสียงก็ไม่ได้มากอะไรนะฮะมาจากประชาธิปัตย์ไม่กี่คน นะก็มีก็มีสองครั้งในประเทศไทยแล้วถ้าจะเอากันรวมๆแล้วก็ต้องเอาจากคนที่มีเสียงข้างมากนะ ถ้าคุณถามตอนนี้คุณตอบเองได้เนี่ยผมไม่ต้องตอบหรอกว่าพรรคไหนมา
ใคร ข้างมาก
อ่า
ข้างมากไม่ว่าจะห่างกี่คะแนนก็ไม่ต้องมาเถียงกันใช่ไหม
ข้างมากก็คือมากอะมากกว่าคะแนนเดียวก็มากอะ
ไม่งั้นมันก็ไม่จบ
ข้า
ว่าสิบเสียง
อ่าว่ามากนิดเดียวเออยี่สิบเสียงอะยังมากไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่มากก็คือมากอืมก็
ร้อยเสียง ถ้าจะสรุปตรงนี้ก็คือถ้าในบริบทนี้ก็ ก็ควรจะเป็นของก้าวไกล
คุณตอบเองนะผมไม่ตอบ